เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานกันค่ะทุกคนหลักค่ะมันจะได้อร่อยค่ะงั้นก็จะใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นปลาเลือดไก่จะใส่ทั้งหมด
เลือด
สิบห้า ก้อนค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาอีก ห้า กิโลที่ใช้ก็จะใช้เป็นปลานิลนะทุกคนไปต้มกับพวกเครื่องแกงแล้วก็เอามาปั่นค่ะ
น้ำ เอา
แล้วก็เอามาใส่ในน้ำซุปอันเดิมเลยแกงเนี่ยเราจะเน้นเป็นกระชายเป็นลาคุณเหมยใส่ลงไปเลยค่ะสองขวดขวดเนี้ยขวดใหญ่นะทุกคนขวดละ
เครื่องแกง
เก้าสิบห้า บาทมีขายในแอปส้มค่ะ
จะ
แล้วก็ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ในหน้า TikTok เหมยนะก็จะเติมชูรสลงไปค่ะ
นะ
แล้วก็จะใส่รสดีลงไปด้วยค่ะทุกคนเลยเหมยปรุงแค่นี้เองค่ะ
บอก
ก็อร่อยแล้วจากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ
แล้ว
เพื่อเพิ่มความหอมดูดิทุกคนแค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ จากนั้นยังไม่พอนะ เราก็จะต้องไปหั่นต้นหอมค่ะ เพื่อจะใส่ในหม้อเป็นท่อนๆใหญ่
หั่น
ๆ แบบนี้เลยค่ะหั่นเสร็จเหมยก็จะสาดลงหม้อลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเหมยก็จะชิมดูค่ะว่ามันพอดีหรือยังอร่อยแล้วค่ะทุกคนน้ำปลาร้าสองขวดพอดีค่ะ
แต่
จากนั้นก็จะมาเตรียมผักใส่ถุงค่ะ แล้วก็ขนมจีนอีกสองจับค่ะคนถามเหมยค่ะว่าพนักงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
เยอะนะทุกคนเพราะว่าลูกค้าร้านเหมยเยอะก็ต้องพนักงานเยอะค่ะใส่ถุงขนมจีนไปสักพักค่ะ
ยืน
น้ำมันก็เดือดแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีนอ่ะเดี๋ยวเหมยก็จะมาตักให้พนักงานคนละหนึ่งถุงค่ะทุกคน เปิดฝาหม้อมาบอกเลยหอมไปสามบ้านแปดบ้านค่ะทุกคนหม้อนี้ก็หม้อเบอร์ห้าสิบค่ะทุกคนหม้อใหญ่มากก่อนอื่นเหมยก็จะตักชิมก่อนเลยค่ะเพราะว่าก็หิวไม่ไหวแล้วเหมือนกันถ้ามีผักชีลาวกับใบแมงลักนะเหมยบอกเลยว่าเข้ากันมากค่ะเหมยชอบกินขนมจีนแบบนี้นะน้ำเยอะๆซดแบบอร่อยมาก ชื่นใจมากค่ะทุกคนมันอร่อย